สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ <laughs> คลิปนี้มาดูหน้างานเราเจอฝนถล่มอีกแล้วครับ โอ้ ชุดทำถนนเราอยู่ไหนนี่ ฝนถล่มทุกที่เลย นี่มางานถนนดินเขตชายแดนครับนี่ ในป่า ดูน้ำไหลครับ โอ้ ดูน้ำขังเต็มถนนเลยนี่ ไปหน้างานไหนก็ฝนถล่มทุกที่ <laughs> เดี๋ยวหรั่งเกรดเดอร์ก็จะวิ่งผ่าน ชุดทีมงานขุดลอกสระโบราณครับ เดี๋ยวไปดูที่เขาขุดลอกสระ ฝนจะตกหรือเปล่าดูครับนี่ ดูนี่ โอ้ ดูนี่ โอ้ น้ำไหล โอ้ น้ำป่าไหลหลาก เป็นที่ราบสูงครับ <laughs> เป็นภูเขา เป็นสูงต่ำสูงต่ำ นี่เขตชายแดนก็อย่างนี้แหละครับ ฝนมาทีครับน้ำไหลเจิ่งนองแล้วนี่ เอา เดี๋ยวดู หรั่งเกรดเดอร์ก็จะวิ่งนู่นแหละผ่านหน้างานเขาขุดลอกสระโบราณ จะไปดูถนนดินอีกเส้นหนึ่ง ฝนถึงหรือเปล่า โอ้ ข้างหน้ามีรถติด รถหกล้อติดครับ รถร่วม สงสัยหนีฝนไม่ทัน เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ มาดูหกล้อคันนี้จะไปได้ไหม โอ้ ลื่นแล้ว ฟรีแล้ว ลื่นแล้ว อ้าว ดู มา เดี๋ยวเราดันให้เลยครับ เดี๋ยวดันให้ เอา ดันท้ายให้เลย ไป ไปแล้ว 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 โอ้โห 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 เหยียบ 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 เต็มที่ ลื่น อ้าว หนีไม่ทันฝนครับ ฝนมาทางข้างหน้าก่อน เอา ไป เอา เอา โอ้ แรลลี่ครับ แรลลี่ รถร่วมครับ หกล้อร่วม นี่ เจ้าซีรีส์ 500 ไป ดูฝนมา ออกไม่ได้เลยครับ อ้าว ไปได้แล้ว เฮ้ย <laughs> เป็นไปได้ไงครับ หน้างานเรายังกับฟ้ารั่ว มาดูหน้างานเขาขุดลอกสระโบราณ แห้งเกรกเลย ดูครับหนู หน้างานเรายังกับฟ้ารั่วเลยครับ มาดูหน้างานเขาครับนี่ โอ้ อ้าว จอดเหมือนกัน หรือเขาพักเที่ยง อ้าว จอดเหมือนกันครับนี่ อ๋อ โคมาสุคันนี้เห็นจอดอยู่ตรงนี้นานแล้ว สงสัยจะเสียหรือเปล่า อ้าว เขาก็จอดเหมือนกัน แต่ฝนยังไม่ตกครับ หน้างานเรายังกับฟ้ารั่วเลยเมื่อกี้ น้ำไหลโจ๊กเลย เป็นน้ำตกเลยครับเมื่อกี้ ดูหน้างานขุดลอกสระโบราณเขาครับ อ้าวจอดเหมือนกันครับ จอดเหมือนกัน อ๋อ ลงแต่งก้นบ่อครับหนู ลงแต่งก้นบ่อ นี่ ซานี่กับสมิธตูโม่ ลงแต่งก้นบ่ออยู่ครับ โอ้ ลงแต่งก้นบ่ออยู่ โอ้ท่อเยอะแท้นี่ SY 205หรือ ซานี่ เอาจอดเหมือนกันครับ นี่ ว้าคันนี้รอ พี่หลงตาเหลี่ยม แต่งรอ สระโบราณหนองคันนา อ้าวเจ้าตาหวานคันนี้ก็อยู่ที่เดิมครับ สงสัยจะจอดเป็นรถอะไรครับนี่ ดู ยางหายไปเส้นหนึ่ง โอ้หนุ่มยางอยู่นู่น <laughs> โรเบิร์ต 6 ล้อ มิตซูบิชิ ฟูโซ่ เอา หรั่งเกรเดอร์จะวิ่งไปหน้างานอีกตัวหนึ่งครับ คลิปนี้หรั่งเกรเดอร์ขอจบแค่นี้ครับ หน้างานเราฝนยังกับฟ้ารั่ว หน้างานเขาปรอยๆ โอ้ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ